ฐานสิบเป็นเลขฐานสิบหกบ้างนะครับเป็นเรื่องสุดท้ายที่เราจะเรียนกันวันนี้นะครับ เลขฐานสิบเลขฐานสิบหกครับหลักการง่ายๆนะครับก็เหมือนกับการแปลงเลขฐานสองนะครับเลขฐานสิบเป็นเลขฐานสองหรือการแปลงเลขฐานสิบเป็นเลขฐานแปดนะครับ การแปลงเลขฐานสิบเป็นเลขฐานสองเราก็สองมาหารนะครับการเป็นเลขแปลงเลขฐานสิบเป็นเลขฐานแปดเราก็แปดมาหารเช่นเดียวกันครับการแปลงเลขฐานสิบเป็นฐานสิบหกเราก็จะเอาสิบหกมาหารนะครับนี้ เลขฐานสิบหกนะครับ ก็คือถ้านับได้ก็คือหนึ่ง ศูนย์ถึงอะไรครับถึง F นะครับสาเหตุที่เป็นตัว F นะครับตัวพิมพ์เล็กหรือพิมพ์ใหญ่ก็ได้นะครับ ก็คือเริ่มนับจากศูนย์นะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าพอถึงเก้านะครับ เราก็จะเริ่มนับใหม่ก็คือเป็นสิบ สิบเราจะแทนด้วย A นะครับสิบเอ็ดเราจะแทนด้วย B นะครับสิบสองเราจะแทนด้วย C สิบสามแทนด้วย D นะครับ สิบสี่แทนด้วย E สิบห้าแทนด้วย F นะครับก็คือศูนย์ถึงสิบห้านั่นเอง นะครับ ก็คือ พอถึงเก้าแล้ว A B C D E F นะครับก็คือศูนย์ถึง F นะครับ ยกตัวอย่างในการแปลงเลขนะครับยกตัวอย่าง สมมติว่าเลข หนึ่งพัน นะครับเลขฐานสิบเลข หนึ่งพัน นะครับ เราเราก็จะเอาสิบหกมาหารนะครับ สิบหกหาร หนึ่งพัน นะครับได้เท่าไหร่ครับ สิบหกหาร หนึ่งพัน โอเคนะครับ ตั้งไว้สิบหก หก หก สามสิบหก หก หนึ่งเป็นหก เก้านะครับเป็นสี่ศูนย์ หก สองโอเค ได้หกสิบสองนะครับ หกสิบสองนะครับ เอาสิบหกนะครับ ไปหารผลลัพธ์ก็คือหกสิบสองนะครับ ได้เท่าไหร่ครับ นะสิบหกคูณกับหกสิบสอง สองสิบสอง สอง หนึ่งเป็นสองเป็นสาม หก หก สามสิบหก หก หนึ่งเป็นหก เก้าได้สองได้เก้าได้เก้า ได้เก้าร้อยเก้าสิบสอง เก้าร้อยเก้าสิบสองนะครับ ลบกันได้เท่าไหร่ครับ ได้แปด ทีนี้เอาสิบหก ไปหารหกสิบสองอีกนะครับได้เท่าไหร่ครับ ได้สามนะครับ ก็เอาสาม ไปคูณสิบหก สาม หก สิบแปด สาม หนึ่งเป็นสาม เป็นสี่สิบแปดลบกันได้เท่าไหร่ครับ สิบสอง หก แปดเหลือสี่นะครับ นะ ห้าก็เหลือหนึ่ง สิบสี่นะครับ สิบหกหารสามครับได้ศูนย์กว่าๆนะครับ ปัดเศษทิ้งนะครับ สิบหกคูณศูนย์ได้เท่าไหร่ครับได้ศูนย์ เศษสามนะครับ คำตอบนะครับ เราก็จะคิดจากล่างขึ้นบนนะครับก็คือสามนะครับ นี้สิบสี่ครับแทนด้วยตัวไหนครับมันเกินเก้ามานะแทนด้วยตัวอะไรครับ แทนด้วยตัว e หรือเปล่าครับ แล้วก็แปด คำตอบนะครับก็คือสามนะครับ e ตัวพิมพ์เล็กหรือพิมพ์ใหญ่ก็ได้นะครับ สาม e ไปนะครับนะครับ สมมติว่าเป็นสองร้อยสี่สิบห้านะครับ สองร้อย เอาหนึ่งร้อยก็ได้นะครับไม่ต้องเป็นสองร้อยสี่สิบห้านะครับหนึ่งร้อยนะครับ สิบหกนะครับ อันนี้เลขฐานสิบนะครับอันนี้เลขฐาน เราแทงฐานสิบเป็นฐาน สิบหกนะครับ สิบหก เท่าไหร่ครับเป็น เมื่อกี้ตัวอย่างเป็น หนึ่งพัน ใช่ไหมครับ ยกตัวอย่างเป็นสองร้อยสี่สิบห้าแล้วกันนะครับ ตัวเลขยากขึ้นนะครับ สิบหก หารสองร้อยสี่สิบห้าครับเป็นเท่าไหร่ครับ เราไป หานะครับสอง สี่ ห้า สิบหกนะครับ สิบหก หนึ่งเป็นสิบหก ได้แปดนะครับ แปดสิบห้า อ่าสิบหก ห้า ห้า หก สามสิบ โอเค ได้สิบห้านะครับห้า หก สามสิบ แปดสิบ สิบห้านะครับ นี่เอาสิบห้าไปคูณสิบหกเอาสิบหกมาคูณผลลัพธ์นะครับเอามาลบกับสอง สี่ ห้านะครับ นะ ได้สองร้อยสี่สิบใช่ไหมครับนี่เอาสิบหกนะครับสิบหกหารสิบห้าได้ศูนย์กว่าๆนะครับ ได้ศูนย์นะครับสิบหกคูณศูนย์เท่าไหร่ครับได้ศูนย์ ห้า คำตอบนะครับ สิบห้า ห้าก็คืออะไรครับ F ห้า ทีนี้เรา